สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีน ประจำเดือนเมษายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนราศีมีน ในเดือนเมษายน 2568 จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ในภาพรวมของคนดวง ราศีมีนนะครับ ในภาพรวมดวงชะตาของคุณนั้นถือว่าดีถึงดีมากทีเดียวนะครับ แต่ คนราศีมีนก็จะต้องมีความใจเย็นเพียงพอนะครับ แล้วยิ่งสร้างทานบารมีเพิ่มเติมด้วยก็จะยิ่งดีกับคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนราศีมีน คนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนราศีมีน ที่จะต้องทำงานเป็นทีมนะครับ คุณ จะต้องให้เกียรติ ให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ แล้วจะคิดจะทำอะไร ต้องใช้เหตุใช้ผลให้มากนะครับ อย่ายึดมั่นถือมั่นอย่าความคิดตัวเองเป็นใหญ่โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างก็ชื่นชมนะครับ แล้วเพื่อนร่วมงานของคุณก็จะเป็นคนผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ตรงกันข้ามครับ ถ้าคนราศีมีนคนใดที่ทำงานแบบ one man show หรือทำงานคนเดียวระวังหน่อยนะครับ แทนที่จะประสบความสำเร็จ ก็จะมีปัญหามีความวุ่นวายเกิดขึ้น มีความยุ่งยากในการทำงานนะครับ อย่างที่นำเรียนว่า ผูกมิตรดีกว่าสร้างศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้นให้เกียรติเพื่อนร่วมงานไปครับ แล้วเขาจะมาเกื้อหนุนคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปสำหรับคนราศีมีนที่ทำธุรกิจ สำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นคุณมีโอกาสดีๆครับ มีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนส่งเสริมสนับสนุนในธุรกิจของคุณนะครับ ในเดือนนี้คนราศีมีนยิ่งศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจ ที่คุณกำลังทำหรือกำลังจะลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งมีความรู้เพิ่มมากเท่าไหร่ วางแผนปล่อยโปรโมชั่นมากเท่านั้น โอกาสความสำเร็จมันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ อีกเป็นเท่าตัว สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ ในเดือนนี้ธุรกิจที่ถือว่าดีผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นธุรกิจที่เป็น organize ธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ธุรกิจที่เป็นออนไลน์นะครับ แต่จะอย่างไรเสียอย่าลืมนะครับว่าคุณต้องผูกมิตรกับคนรอบข้างเอาไว้ด้วย ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ในเดือนนี้คนราศีมีนดวงชะตาดีครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้งานทำสูงมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นคุณก็จะต้องอาศัยทักษะความรู้ความสามารถที่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าคุณมีความรู้เท่าเดิมแล้วไม่มีความขยันไม่มีความตั้งใจไม่ใส่ใจโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโอกาสที่จะได้งานทำมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้น เพิ่มเติมเข้าไปครับพยายามที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มนะครับในขณะเดียวกันก็ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองบ้างตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมนะครับแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมีโอกาสเจริญก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จ เวลาสอบสัมภาษณ์ กรรมการสอบจะได้ให้โอกาสคุณมากขึ้นเมตตาคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับภาพรวมการงานของคนราศีมีนนั้นคุณมีโอกาสที่อาจจะต้องมีการเดินทางในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง สำหรับการเงินของคนราศีมีนนั้นถือว่าดีทีเดียวครับ บางคนนั้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นนะครับทั้งจากงานหลักงานเสริม บางคนมีโอกาสได้เงินโบนัสนะครับเงินรางวัลในช่วงนี้ บางคนอาจจะมีของขวัญของฝากมานะครับก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับคนราศีมีนบางคนอาจจะมีโชคลาภเข้ามาช่วงนี้ด้วยนะครับแต่คนที่มีโชคลาภอย่าลืมนะคุณไปต้องต่อบุญเสียด้วยนะครับ การต่อบุญนั้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยเป็นการสร้างทานบารมีด้วยการช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าคุณเช่นคนอดข้าวช่วยเขาได้กินข้าวคนมีความทุกข์ใจพูดคุยให้เขาได้คลายทุกข์บริจาคทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าบ้างเช่นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าคนชราคนพิการ ถ้าเมื่อไหร่คุณดวงตกชีวิตคุณมีปัญหาก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ สำหรับคนราศีมีนที่ติดต่อสถาบันการเงินมีโอกาสได้รับการอนุมัติสูงมากนะครับ ถ้าพูดถึงรายจ่ายคุณก็มีรายจ่ายเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับภาษีสังคมนะครับหรือรายจ่ายฉุกเฉินรายจ่ายเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นบริหารจัดการดีๆครับคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บสร้างตัวสร้างฐานะได้นะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักมาเริ่มต้นจากคนโสดนะครับสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจบางคนไปพบกันในงานทางสังคมบางคนนั้นอาจจะไปพบกันในขณะที่ติดต่อประสานงานหรือบางคนไปพบรักกับคนที่เคยใกล้ชิดเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วนะครับก็ดีนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ได้ศึกษาได้รู้จักเบื้องหลังกันมาก่อนนะครับ สำหรับบางคนนั้นอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำให้ได้มาพบมาเจอกันหรือบางคนอาจจะเป็นรักเก่ารีเทิร์นก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับในช่วงนี้ความรักดีนะครับความรักราบรื่นต่างก็ดูแล take care คอยช่วยเหลือกันส่งเสริมสนับสนุนกันดีนะครับทำให้ชีวิตรักของคุณนั้นดีทีเดียวมีหลายคู่นะครับที่มีการตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีการวางแผนที่แต่งงานกันด้วยก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ในเดือนนี้มีข่าวดีเข้ามานะครับมีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัว บางคู่นะครับอาจจะมีข่าวดีบุตรหลานสร้างชื่อเสียงสร้างโอกาสขึ้นมานะครับทำให้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับ ต่อไปเป็นสุขภาพ สำหรับสุขภาพของคนราศีมีนนั้นในเดือนนี้นะครับ คุณสุขภาพแข็งแรงดีนะครับคนที่เคยเจ็บป่วยเคยมีปัญหาสุขภาพจะได้ยาดีได้หมอดีมาทำการรักษา มีโอกาสที่จะหายได้ง่ายนะครับแต่ขณะเดียวกันการใช้ชีวิตก็ต้องไม่ประมาทนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือในช่วงนี้คุณต้องใจเย็นๆสักหน่อย ไม่ว่าจะทำงานอะไรกับใครก็ต้องใจเย็นให้เกียรติเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยนะครับ ถ้าคุณใจเย็นและพยายามชื่นชมคนรอบข้างเอาไว้โอกาสมันก็จะเป็นของคุณเพิ่มมากขึ้น สำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะในทุกคลิปนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ